สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสงนัตตี้นะฮะ เราอยู่ใน ไอ ดี ของน้องภูนะครับ เซิร์ฟ สี่หกสาม นะครับผม อันนี้ขึ้นคิงมา เราไม่ได้มาสุ่มคิงครับ เรามาสุ่มเจ้าตัวนี้ครับ อาชูราคาบุโตะ SSR บวกครับผม เออ นะ เจคุรุมิด้วยนะ เออ นี่ฮะ บูไฟ นะครับผม น้องเขามีตั๋วเท่าไหร่เนี่ย น้องเขามีตั๋วเท่าไหร่เนี่ย ขอดูสักครู่ หนึ่งหกหนึ่งครับน้องเขามีตั๋วหนึ่งหกหนึ่งน้องบอกเขาทนไม่ไหวแล้ว พี่แนะนำไปว่าไปเอาอะตอมิกไหม ไม่เอาครับ เจ้าด้วงครับ เพราะมันมีการันตีหนึ่งร้อยยี่สิบ สุ่มไปหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วได้เลือกได้หนึ่งตัวด้วยนะสำหรับ SSR สี่เลือกหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ โอเค ไปสุ่มเลยดีกว่า เพราะฉะนั้น เดี๋ยวดูก่อน น้องเขามีหินปลุกตื่นเลยไหมเนี่ย ไม่น่ามี โอ้ไม่มีเลย แล้วมันจะได้ ได้ยากมากเลยนะ มันต้องได้ลูกแก้ว แล้วก็ได้ตาฮีโร่ ภายในหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบตัวเนี่ย มันต้องได้ลูกแก้ว แล้วก็ได้ตาฮีโร่ด้วย มันก็ไม่ยากหรอก ถ้าอยู่ในมือพี่นี่ไง ไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ กดสิบใบแล้วค้างไปดิ อุกกาบาตมาดิครับ จังหวะนี้ครับ ไซตามะกระโดดขึ้นไปแล้วหมัดจริงจังยังยืดไปดิฮะ โอ้โห ต่อยไป บึ้ม บึ้ม บึ้มไป โอ้โห สีม่วง โอ้โห สีม่วงมาก่อนเลยเหรอ หนึ่งร้อยหกสิบใบ หนึ่งร้อยหกสิบใบ เพชรบอกน้องไม่พอด้วยที่จะซื้อตั๋ว แต่
我々は数が優秀。
ดองหลังจากนี้น่าจะพออยู่นะ น่าจะพออยู่ ไปครับสิบรอบและมาสิบรอบที่สอง ขอต่อย ขอต่อยทุกนัด ขอต่อยทุกการสุ่มนะจ๊ะ กระโดดไปแล้วหมัดจริงจังสุ่มไปเลยนะจ๊ะตุ้ม จังหวะนี้ตุ้ม สีทอง เออเฮ้อ ม่วงอีกแล้ว ม่วงอีกแล้ว แต่ว่า พี่นัตตี้มือทองคนนี้ จะสำแดง ฤทธิเดช
今日は歌手として
ให้น้องภูเอง
新曲の宣伝に。
ครับผม มาครับจังหวะนี้โหน้องอุตส่าห์ดองตั๋วไว้ พี่จะไม่ทำให้น้องผิดหวัง ไปครับกระโดดแล้วต่อยไปครับไซตามะ อุกกาบาตนั้นก็แค่ สิ่งเล็กน้อยสำหรับไซตามะใช่ไหมอ๋อสีม่วง ขอต่อยเป็นสีทองได้ไหม ตัวหน้าขอต่อยเป็นสีทองได้ไหม นี่เพิ่งสามสิบนี่เพิ่งสามสิบ
ヒーローとやらを殲滅すれば企業。
นี่เพิ่งสามสิบ ขอ ขอ โอ้โห สีม่วงสองอัน เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ว่าตัวต่อไปมันจะเป็นสีทองมาสองอัน เออ เอ้ย ผมเห็นนะ
埼玉先生の
ไม่ใช่ผมเห็นดิ มีคนส่งมาให้ผมดู นี่ลูกแก้วสองอันนะบ้าไปแล้ว นี่ไง ลูกแก้วกับตามาพร้อมกันนี่คือจบคลิปเลยนะ ขอบอก <laughs> มา ลูกแก้วกับ ตามาพร้อมกันโหเรานี่หวังหวังสูงไป สีทอง โอ้โห เมื่อกี้ม่วงมาสองแล้วมันต้องล้างดวงสีม่วงไปแล้วดิ โอ้ไปแล้วสี่สิบใบครับผม เดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้แกดูเองจัดไปดีบีคิง
竜王はいかなる相手でも決し。
เดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดูใช่ไหม เพราะฉะนั้นตานี้มันต้องได้แล้วล่ะ มันต้องได้แล้วล่ะ มา มากระโดดไปแล้วก็ อย่าเสียงแผ่วอย่าเสียงแผ่วจังหวะนี้ต้องต่อยสีทองสีทองคนตอนนี้ขอสีทองก่อน อันนี้คือห้าสิบใบเพราะฉะนั้นอันต่อไปหกสิบมันต้องสีทองแล้วครับถ้าไม่สีทองได้ยากแล้วพูดจริงแต่มันก็การันตีที่แปดสิบใช่ไหม การันตีสีทองที่แปดสิบใช่ไหม มาหกสิบใบเนี่ยต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วขอลูกแก้วก่อนลูกแก้วนี่ใจชื้นลูกแก้วนี่ใจชื้นลูกแก้วนี่ใจชื้นวาดได้แน่นอน ไม่อยากการันตีมาแล้วครับสีทองอันนี้แหละ ของจริงครับผม ของจริงครับผม ตั้มไป เซอร์เม เดี๋ยว มันยังลุ้นทองได้อีกอันหนึ่ง ทองอันสุด เฮ้ยเขาไม่เคยได้ด้วงมาก่อนเหรอเอ้า โอ้โหเนี่ยได้ด้วงร่างแรกแล้วแล้วตึ้มอีก ไม่ตึ้มว่ะ ไม่ตึ้มว่ะผ่านไปหกสิบใบครับน้องครับ ก็ยังดีนะ ได้ด้วงมา ไม่เคยมีด้วงมาก่อน <laughs> ไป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  น้องต้องดองตั๋วให้ทันแล้วล่ะยี่สิบใบซื้อได้เชื่อพี่ซื้อได้อยู่แล้วมาหาสีทองสองอันติดเป็นไงสีทองสองอันติดลูกแก้ว ตายฮีโร่แต่ไม่เป็นไรตายฮีโร่ก็ยังดีอย่างน้อยถ้าน้องเก็บต่อได้อีกยี่สิบใบน้องได้แน่นอนด้วงนะครับ ไปครับจังหวะนี้ ลูกแก้วต้องมาแล้วถ้าลูกแก้วมาคือแบบรับการันตีไอตาตา ได้เลยได้เลย ได้เลยจังหวะนี้มาสีทองขอลูกแก้ว เออหือ เออหือสีม่วงอ่ะไม่อยากเจอเลยอ่ะ ไม่อยากเจอเลยอ่ะจังหวะนี้ มาแม็กสายฟ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไป ไป จังหวะนี้เมื่อกี้สีทองมาสองอันติดอันนี้มันต้องสีทองสองอันแล้วล่ะ มาดิ บึ้มไปดิ บึ้มไปดิสีทอง เราข้ามได้ไหมเนี่ย เราข้ามได้ไหม เออเฮ้อ ควรรอกำลังเสริมหรือเปล่า ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้วกำลังเสริมอ่ะตอนนี้ ต้องไปให้ไวอีกเจ็ดสิบตั๋วอีกเจ็ดสิบตั๋ว ถ้าได้ลูกแก้วนะถ้าได้ลูกแก้วนะถ้าได้ลูกแก้วนะ มันจะจบอย่างไวเลยทีเดียวเชียวให้กำลังใจน้องภูหน่อยเร็วสีทอง อืมเปิดมาตัวแรกด้วยฮีโร่คลาส เอ ถ้าเกิดมันเป็นสีม่วงมาเร็วขนาดนี้ต่อไปต้องสีทองแล้วล่ะสติงเกอร์ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ มันต้องมาแล้วครับน้อง มันต้องมาแล้วครับจังหวะกระโดดขึ้นไปแล้วมา อย่างยืดไป ตึ้มไปตึ้มตึ้มสีทอง เออลูกแก้วขออย่างเดียวเป็นลูกแก้วลูกแก้วทีเถอะลูกแก้วทีเถอะ เซอร์แมนไม่เคยได้ดวงมาก่อนทำดวงห้าดาวไปเลยดีไหม ลูกแก้วต้องมาแล้วครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อยยี่สิบป่ะร้อยยี่สิบป่ะร้อยยี่สิบครั้งที่หกสิบมันต้องมาป่ะ โอ้โห หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็ เฮ้ยขอลูกแก้วเหอะขอร้องเนี่ยภายในสี่สิบใบเนี่ยลูกแก้วมาสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างมาก น้องภูครับเชื่อมั่นในตัวพี่ไหมน้องเชื่อมั่นในตัวพี่เสมอแหละพี่รู้ พี่รู้ว่าน้องเชื่อมั่นในตัวพี่พี่ก็เชื่อมั่นในมือตัวเองเหมือนกันมา จังหวะนี้สีทองเออ อ๊บ ลูกแก้วสิเพื่อนทำไมต้องตาด้วยวะ ทำไมต้องตาด้วยวะ ฮะ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะฮะพอดีว่านีโนคูนี้มันเดือดอยู่ครับพี่น้อง มาครับจังหวะนี้ เดือดเลย ลูกแก้วต้องมาแล้ว จริงๆนะ จริงๆนะ โอ้ยอีกยี่สิบใบ น้องครับต้องไปหาตัวเพิ่มแล้ว ต้องไปหาตัวเพิ่มแล้วล่ะครับ โอ้โห นี่อะสีม่วงมาสองอันติดต่อไปต้องเป็นสีสีทองแล้วล่ะ ต่อไปต้องสีทองแล้วล่ะ มา ด็อกเตอร์ตีนัท ลุย ลุยเลยเฮ้ยเฮ้ยมีโหลดมีโหลดมีโหลดไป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 ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วขอลูกแก้วทีลูกแก้ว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 สาธุเก้าเก้าลูกแก้วลูกแก้วลูกลูกแก้ว ลูก วิว เอ้ยถ้าน้องขยันหาเพชรหน่อยนะซื้อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้น้องก่อนหน่อยดีกว่าว่าตั๋วตั๋วยังซื้อได้อยู่ไหมซื้อด้วยเพชรอะ น้องขยันทำได้อยู่แล้วพี่ยังทำได้หนึ่งพันเพชรต่อวัน เชื่อพี่ เชื่อพี่ว่าลูกแก้วนี้ต้องมาแล้วในโลนี้มาดีครับ เมื่อยขาไหมไซตามะ ถ้าเมื่อยขาแล้วจงจงได้สีทอง โอ้โหจบ จบเลย จบเดี๋ยวไปดูตั๋วให้น้องหน่อยดีกว่า เหลืออย่างละหนึ่งโคตรสวยงาม โอ้โหแต่เอาจริงๆมันมันคุ้มนะถ้าเกิดเป็นร้อยแปดสิบใบนี่คือได้ตาฮีโร่เพิ่มเพียบเลย เห็นนะ เพชรมีเท่าไหร่พันสาม ส่วนรายวันนี่ไง ซื้อไหม ซื้อไหมเดี๋ยวทักน้องก่อน แป๊บหนึ่ง ซื้อด้วยเพชรไหม น้องภูครับยังไม่ได้ครับ ซื้อได้กี่ใบวะเนี่ย โอ้โหซื้อได้หกใบ ซื้อได้หกใบ โอ้โห น้องเขาไม่ตอบ ตัดคลิปเท่านี้เลยแล้วกัน เสียได้ใจด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวนะแต่ว่าน้องน้องเขาได้การันตีอยู่แล้วล่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย จริงๆได้ตาฮีโร่ก็คุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวนะ กิจกรรมมันมีสี่แลกหนึ่งด้วยสี่เลือกหนึ่ง อ๋อ ต้องมารอไอ้ตุ่นนี่อีก โอเค นี่นะตอบแทนเนี่ยมันจะได้ตาฮีโร่หนึ่งตาฮีโร่สองแล้วก็ถ้าเกิดเอาการันตีจะได้ตาฮีโร่อีก สามนะฮะ แล้วก็ได้หินปุกติ่งอันนี้ได้แน่นอน ได้แน่นอน แล้วก็มี มีอัญเชิญ ครบรอบ ไหนอยู่ไหนวะนี่ไงสามารถเลือกได้ นะเลือกได้นะ โอเคอย่าให้น้องไปเลือก เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอยู่ในกระเป๋า อยู่ในกระเป๋า นี่นะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับว่าน้องเขายังไม่ตอบนะครับ <laughs> ขอบคุณน้องภูที่เชื่อใจในตัวพี่นะครับน้องได้ SSR บวกอยู่แล้วน้องได้ด้วง SSR บวกแน่นอน เพราะว่ามันยังซื้อตั๋วได้นะครับผมโอเคเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายขอบคุณมากครับ